เฮ้ยใหญ่แท้ขดโ้ตัวใหญ่โอ้เพื่อนปลาคอโคตุตใหญ่เลยเอปลาหน่อยเดียวปาันะทุกคนปลาี่ดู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 ดโอปลาคอโอตัวูใหญ่แต่ว่าดดโคแูโอู้ยังว คือชิมีผิดนี่โอ้งูกระบากผีปุ้ยจังนี่ทุกหางแดงเลวยอาจจะเป็นง да ูมีผิดเนาะเอาะไรเพื่อนอะไรตัวนึงประดุกโอ้โหระดุกตัวใหญ่โอ๊ยคนกระโดกคนไปเลยเกิดแล้วตกมาแบบกระทันหันเลยนี่เก็บมิด <Okay. S 2> แค่นี้อโอ้หตายเลย,ยทุกคนตอนนี้ปลาของเฮาก็เลื่มซุกละสองตัวเนาะนี่กับนี่เนาะจนคำเนาะทุกคนเนะาเนะกลัวจะได้เฮาจะเลื่มเห็ดแจวเนาะโอเคนี่ปักกระเทียมของเฮา โอ้มีความพักบวกมาอีกเพป็นแอาหารยามแรก ดเเวันนี้มาผอกับใบสลัดอยู่คือเก่าเนาะเสร็งวัอนี้กับจะผ้าทุกคนมาใส่เบ็ดปลาคือเก่าเนาะเสร็งเขาจะใส่อยู่ในสถานที่แห่งนี้แหละก็จะมีทั้งปลาดุกแล้วก็ปลาคอปลาเข่งเนาะจักหลักเลยเดี๋ยวเขาไปเหลื่อมใส่กันเลยเด้อทุกคนเนะว่ามัอนี้เขาจะได้หน่อยไร้สำได้เนาะไปโอ้ถือปลาแล้วทุกคนปลาใส่สองหลังใส่ใส่สองหลังเขาตบไงเนาะเลย คักคับคัคันี่น่ะดีไเอโอมาและใส่เบียยมุทเดี่ยวสมมกด1โตส่เบียหาเดี๋หลังลังที่สองนี่เอดี๋ยวอยู่บนนี้เนาะไปก่อนไปส่เบียต่อไปเบ ยู่บอลน,นี่ทุกคนเป็นบอลที่เขาเกี่ยวเขาไปเป็นแล้วเนาะสว่วงที่เฮามากใส้เบสหอบก่อนนี่ถืวว่าแถวนี้ยังไม่ทันได้ถือเกี่ยวแถวนี่แหะที่ว่าค่อนข้างที่จะถือปลาไหลเนาะวันนี้ถือเขาเกียเเยเเก่ยวเขาไปเป็นเลยแต่เฮากกไดไปใส่อยู่เบื้องนั้นเนาะทุกคนไปใส่อยู่หันบอลเขาเกี่ยวแหละมันโมมี่บอลใส่นอบอลหุ่นไลกาพุนกลัวสีใส่แล้วท้องบันเป็นของไงเพื่อน โอ้โหว,ว่าจะถื่ป่าหรือบอเพราะว่าบอลเทาไส้นี่มันคือไม่ได้บอกไปฮะนะมันตื่นไปไปเบิด่ดฟองหมูฮ่องปวดอยู่ปวดปวด่วดเนี่ยมหาอยู่่แต่อยู่เบื้องนี้หนีโปแมีนเนาะป่นเพื่อนเอายางอยู่ป่นต้นไม้ใหญ่ปุ๊บโอเคเอาสิไปหาไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวปักเข่งเนาะ ปวดมันกันแต่ราปลาเค็งตัวหนึ่งดืนก็เอาวนๆโอ้ได,ได้ประเค็งปลาดุกสับค,ค,คนบรบงเลยถืวอวะปลาคอยาปวดกัน Để lái to từ bên này đó, bị đưa Nâng xuống xám xì hả hụt chết bẹt Ôi, đây bẹt là phương phương to the. <laughs> the ờ thử thách โอ้ไป,ปเขีงหน่อยโอ้โหี่ออคุไทุกคนเหลือนี่สร้างมันเกินบุกเกินที่เ้้ยขึ้นในหญ่แท้คอยๆตัวใหญ่พวกเพื่อนประคอขุดตุบใหญ่เลย ก็ฝาดหน่อยเดียวเนาะอวทำไมดีพุ่งเลยเดี๋ยวขึ้นไปขึ้นยังออ้หูดีงั้นจังแมนอุ้โอะไรมั้เนี่ยตายแล้วโอ้ไปคิดโคตรใหญ่หลี มเพชรกับปุตุตักอย่างน,นธรรมดาเฮ็ดคันเพชรต,ตัตัวตัวตัวตขูคิดว่ามันอันนนะม,มันมือยมันลีนลุนลวเนาะแม่งโอ้ตัวงไงนี่เพื่อนถือว่าโอเคอยู่ขอบนี่ตัวใก่ใกใกวมูี่ขู่้วยนะ <laughs> นี่ถือกี่บอลนนี่ คิดว่าสิบูถือแล้วบางกีขั้นเ็ดอยู่ซื้อไปอน้ำคนขังที่จะเลิกนาะบนทางงานหนักเนี่ยเปลี่ยไรโอเค,อเคไาทางทุกคนไนดีด,ด,นดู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 โอ้โ,โอต,ตัวปูใแต่ว่าดีดโดตรนห cứ khăn ừ. biết bằng hẹn Chỉ là tôi nhai Bật tô bọc nhai và giảm hạt vô liền Bà theo Theo này xuống tím nhau à Mày rồi Lái tèm lại, thú hận.

ก็โอเคใช่ไหมครับนี่ถือว่าคำมาสิได้ป่ะ เออปลาดุกตัวใหญ่เออปลาดุกใหญ่เหมือนกันจะตีหัวมันก่อนเออโหตีหัวมันก่อเพราะว่าเ่า ตกใหญ่เลยเพื่อนเอ้ยโอเคตีวงก็เพราว่าเฮาบ่ไดเอาขูมานะขูอยู่หมูเนาะเฮาแยกันเฮาแย่กันมายามเบ็ดแยกันมากุนะทีตตงัใแญ่อีละนันคาะก็เข็งตัวเดียวนี่ ใส่เพ่มาละฝนโอ้ฝนกำลกังจตกอใส่ร่นี่คักซุดฝนมาใส่สใสร,ร,ร่มมาป่าลมมาละเออลมเห็งเย็นบายนี่โอ้กะได้ไล่ก,นกุนเตลอมอีกแล้วนี่ <laughs> น<ะ> <laughs> ไปเกือบพิซซาเอาละควาได้รวมประ็งเลทุกคนโอ้โหไปคอยกับเอาออกมากเลยวัชจะท่าม้นเต็มมือสองกันด้วย <laughs> ปาคอโอ้กระตูนยงอยู่รดปาดนี่ย่าไม่ข้าวเลย สองหลังอุศอเตือสองตัวเนะาะมานันมันประโคน้อย tôi thôi cho... bố mượn này họ đi vào bội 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 này lên bội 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 โอ้ฝนเหลือมตกเลยนี่โอ้แปลกกอยู่หนาวบวมมือเนาะเตีเมึงมาไปอีกลมึงข้ากินไปกินเราได้นะส่วนฝนตกนะตกหน่อยแปลกแปลกอยู่ถือเลยอยู่ถือโคตรถือจนปุ้ปดจีขาดปดตอนนี้นะแต่ว่าประคอป้าคอใหญ่มัอนี่ มีตัวใหญ่ได้อยู่ซีหาโตเนาะการีนก็จะมีตัวตัวน้อยไปเลยฝนฝนฝนอาอละ่ะเปื่อนๆคืออีูแล้วจนกี่คันปดตอนนี้นะโอ้ตายแล้วป็นแนวนี้่น,นี้ยเพื่อยนะพูดป็นไดงดอก ปลาเข็งปลาเข็งหอบนี่ปลาเข็งข้องในกูคกูใส่อยู่น้อยนเป่ะนสนับกูบอลลี่นเมม่อกนโอ้ตัวใหญ่ดีเนาะ ปอาดีดูมึงมึงมึงป้ามึงน้ำต้องจับคือบทถี่มันลงขู่เลยเออปจุบัวนะ่ะโอ้ยฝนกระโตกคนกระเดเลยเก็ดแล้วโตกมาแบบกระทันหันเลยนี่อยกวิ่เฮ็ยแข็นมา ออโอ้ตายเลยดูเพื่อนมันตายละสมสัยถือมันหนาจะบขื่นแต่วมันก็นตายดูคนเอาว่างไว้ก็แล้วโอ้ฝนนีนออ่นั่งกินดีนั่นนี่ปลาก็นั่งกินดีเพื่อน

เดีกย่เดีดีเดี๋วมเมนต้ามาเขาึงไปดึงงอว่ะเดล็ตุนงเหงั่อย่างนี้พวอนค้กูพิ่มาตอนพยางพยาไปเออพยาเปียเรา4ป1ี่ยน่ออ้ Tốc khuẩn hẹn Cắt con hơn nữa Bốn khuẩn hẹn rồi Tốc thịt khuyền luôn Để bỏ nó, bọn họ sẽ hẹn anh cả cắt con ตอนนี้เขากำลังอยู่ที่ผักของเขาเนาะอยู่ของแถวเนาะนขดค้างจะมีเสียงหลบกวนหลาเยเลยทุกคนเลยก่อไฟก็ ดูของเฮาก็เริ่มซุกคางหนึ่งเลยเนาะทุกคนเนาะกินกำลังหอมแตะเสดังเลยเบิ่งเหนือมันอือหือเนาะกินก็มันแตะเสดังเฮาโคตรหอมเลยเพื่อนเดี๋ยวเฮาจะมาทำการกินให้เบิงเนะาะหลังจากที่มันซุกเนาะเบิ่งเหนือเนียเ,เลยนี่ลับปลาดุกหน้าที่เฮาหามาเมื่อคืนอ้าวตัวนี้เอามาปีงไม้เนาะ ทุกคนตอนนี้ปลาของเราก็เริ่มซุกละสองตัวเนาะนี่กับน่เนาะจนคำเนาะทุกคนเนาะกลัวจะได้ตัวน,นี้เม็นเป็นปลาตัวใหม,ม่ตัวน,นี้ก็เรื่มจะซุกละจะน,อน้อยกระซุกตัวน,นี้ก็จะเป็นพกพริกทีเขาจะเริ่มเห็ดแจว๋วนะโอเคนี่ปักกระเทียมของเราไฟก็เริ่มคอยละ เดี๋ยวอย่ามันแหง okay. ้งโอเคปบนเปลเลยโคตรหอมเลยคือหอ,อมๆเลยว้าวโอ้ตัวนี้อยากติดเดี๋ยวค่อยๆแกะก่อน ว้าวนี่จะเป็นเมนูเด็ดอีกมือหนึ่งปิีงปลาดุกนะตับแก้วมามาเพื่อนเพื่นกินเขาน้ำกันอาจารย์ผมมดแล้ววะกบุฟี่อาจารย์กูมาเพราะเอาน้ำใส่กูมืดแรือกูด้วยมั้งใคดับจันยู่บุฟี่ัอไฟออกมาไหมมันเข้าเลยมันเดือนเลอาหารจับๆเลยมันเดือนมันเดือนเข้าเลยเนี่ยน không biết có bóng bổng yêu vợ hắn nhắm đẹp mọi người mất bố sợ nào lẽo lẽo nó mhm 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 à mhm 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 bộ mhm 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 เขาจะบอกอืมเอาไ,ไม่ใช่ซึมันโอ้มันบ่เป็นบรรยากาศในการกินเขา่าดูพูดอือหือปล<ะ>าอาหารผักโอ้ต้มยำใช่เนาะโอ้เสียงบรรยากาศห่อเยอะเจ้มบนรยากาศแบบวก็อยู่ตรงหน้าเลยตอนนี้เฮากากินขา้าวเซตเป็นทีเรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะพักพรล,ล่ะเพราะว่าเฮากา พยยมเาบิดมือเนาะว่าเห็ดอาหารให้ทุกคนได้เบ่งได้ชมน้ำกันเนาะวังว่าเพื่อนเพื่อนจะถูกใจเนาะสำหรับคลิปที่ว่าเขานำเสนอไปในมือน,นี้เนาะและก็มือก่อนที่ว่าเขาไปหาปลาเนาะเชิงเขากได้มาเห็ดกินอยู่ในมือน,นี้เนาะกินเขากับเพื่อนเพืเ่อนของเขานันแหละเนาะ <S <S ตอนนี้ก็คือฝนจะตกเนาะ <S <S บรรยากาศค่อนข้างที่จะดีเงียบสงบดีเนาะทุกคน จากนี้นก็ฝากเ,เพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ส่งหมายลัญยู่เยอะๆพอกันคลิปหนาบ๊ายบาย